สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเด้พาพี่พาน้องมาหาเลาะเก็บเห็ดนำกันเด้อจ้ะ มา มาละค่ะ เห็ดขอนขาวจ้า ออกหลายหลายพี่น้อง ฝนตกมา เห็ดออกบาดนี้ ป๊าด มาเบิ่งพี่น้องนี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเบิ่งนำกันจ้ะ
จ้ะ มาเลาะกะหมานเลยเด้อจ้ะนี่
โอ้ย เห็ดขอนขาวจ้ะ
มาเลาะกะหมานเลยเด้อจ้ะนี่ เบิ่ง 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 โอ้ย กำลังออก
เต็มเลยพี่ ยาย เปิดออกดีๆ โอ้ย พี่
ออกค่ะ ออกนี่พี่น้อง ออกเป็นบ้านหมดเลย
เดี๋ยวมันมาบ่ทัน
เบิ่ง
ให้ยายเปิดก่อนเนาะ โอ้ย งาม
เก็บเห็ดขอนขาวนำกันเด้อจ้ะ ออกหลายเนาะ หนาตึบเลย
ถืกฝนมาก็พอได้เก็บอยู่เนาะ จ้ะ ยายเนาะ
หมด หมดไป มองนะ ดอกใหญ่ดีอยู่ตัวนี้ มองนี่ดอกมันออกเลย
เอาเลย พอดีแหละ ส่ำนี้เนาะ
ส่ำนี้แกงแซ่บเนาะ มาเป็นตัวมา สิเต็มตาล่ะ ค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาหนาเลย ขอนเดียวพอแกง
ได้หลายแกง <coughs> ได้หลายแกง
บ่
<laughs> หลายอยู่จ้ะ
ออกแบบหนา
พอดีแหละ โอ้ย หนาตึกเลยเนาะ
จ้ะ เบิ่ง
โอ้ย ออกซ้อนกัน
เบิ่ง ขึ้นเป็นชั้นเป็นชั้น เก็บม่วนๆ มันๆ เลยเด้อจ้า
ว่าแม่นถอนกล้า
ไปเรื่อยๆ จ้ะ แบบนั้น โอ้ สิไปสุดปลายขอน
หอม
ถืกฝนจะได้ออกคักออกแน่เลยเนาะ หน้านี้มาหาเก็บแต่เห็ดเลยจ้า หาเห็ดหาหน่อไม้
เลาะเห็ดเลาะหน่อไม้
จ้ะ หน่อไม้ก็แกงแซ่บเด้ หน่อไม้ก็ได้
หน่อไม้กำลังอ่อนเนาะค่ะ
จ้ะ หน่อไม้ในดินกำลังอ่อน แกงใส่เห็ดนี่สุดยอดพี่น้อง อาหารป่าบ้านเฮา ตัวนี้เพิ่นมาออกนำหมู่กินบ่ได้ เก็บไปจนสุดปลายขอนอีกแล้วตัวนี้ ออกคักออกแน่
เอาให้หมด
เอาสุดเลยบ่
แม่น
จะสิหล่นตาล่ะพี่น้องเอ้ย ออกหนาแฮง จะได้จะออกคักออกแน่ อ้าว สุดปลายขอนแล้วจ้ะ มาเริ่มต้นใหม่ เรา นี่ ตรงนี้อีก ลงไป ข้างๆ กันด้วยจ้านี่ มาหันเอาเก็บเข้าไปนี่ ทีนี้เอานี่
ยุงก็หลาย
ขนาดแต่เช้าเนาะ
ฝนตกมาจั่งใดยุงออกคักแท้
จักยุงจักแมงเม่าแล้วเจ้า <laughs> แมงเม่ายามมื้อคืนมาเห็นไฟ อืด
เบิ่งแต่ละเพิ่นกัด เพิ่นกัดเฮาแหม ยุงแหมยาย
แม่น ปีที่แล้วเห็นบ่ เฮาเก็บเห็ดขอนให้กัน ลุ่มเฮาว่าซั่น
แม่น ยุง บ่ได้พกอันนี้มานำ ต้องได้พกยาอันนี้ฉีดยุงเลยนี่ โอ้
เข้าป่า
เข้าป่าบ่พกบ่ได้ โอ้
อ่ะ เอามา เอาข้างๆ นี่ละ
อุ๊ย มันคือหอมแท้
เข้าป่าเนาะ
เออ งาม เหลืออีกบ่ยายนี่ เหลืออีกอยู่เนาะ
โอ้ เหลืออยู่ ป้ายขอน
โอ้ย ออกหลายคัก
โอ้ ป้ายขอน
เต็มตาล่ะ
สีเหี่ยว
โอ้ วน ป้ายขอน
มาป้ายขอนหม่องนี้อีก โอ้ มันจุ่ม
ต้นนั้นคือทรงเหี่ยวแท้
ใช่ นี่
บ่นี่
มันดอกแนวนั้นซื่อๆ มันดอกมันน้อยอยู่
บ่
ถืกแดดให้ได้บ่
ดีเด้มาพ้อแต่เช้า
จ้ะ
ถ้าแม่นมื้อแลงคือสิบ่ไปทางเขาแล้วบ่
บานแฮง
แม่น แต่ตัวนี้พอดี หมดยัง
หมดแล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮาไปเลาะหม่องใหม่ ดีกว่าหมาน
โอ้ หลาย
ดอกใหญ่ จ้ะ จ้า มาเก็บเห็ดกับหมานหมานเลยจ้ะ
หมานเนาะยายเนาะ
จ้ะ
เหี่ยลงละดอกหนึ่ง โอ้ย ขอน
ขอนขาว
ขอนม่วง หอม
หมานหมานจ้า มานี่
จังใดยายลาไปก่อนเนาะค่ะ
จ้า กลับแล้วเด้อจ้า
คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์คือเก่าเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ
จ้า
ค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ เอา ยายวางคือเก่า สวัสดีค่ะ <laughs> อ่ะ โอ้ งาม หอม อ่ะ บ่ได้เห็ดปวกก็มาเลาะเห็ดขอนนี่ล่ะจ้ะ
จ้ะ